ทุกคนรถคันนี้สวยใช่ไหมคะ ต้องสวยอยู่แล้วเพราะเลขไมล์น้องแค่ 9,000 กิโล แต่เสียใจด้วยนะคะ คันนี้มีเจ้าของแล้ว เดี๋ยวไปคุยกับพี่เขากันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่กิตเดินทางมาจากปราจีนบุรีเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
คะน้องมิวขอถามนิดนึงทำไมถึงเดินทางมาข้ามแบบหลายจังหวัดมากๆเลยมาเลือกซื้อรถกับที่ภูเก็ตเลยกับ
ครับ อ๋อ
SMK ของเราคะ
อ๋อครับพอดีดูจากทางเน็ตนะครับดูผ่านวันดูคาก็เคยเจอที่ร้านนี้โอ้ไม่น้อยก็เลย
ค่ะ
เลือกมาดูร้านนี้เลย
ค่ะ
พอได้มาดูก็โอ้โหสภาพรถดีมากเลยครับไมล์ก็น้อยจริง
ค่ะ
แล้วก็รถสวยมากและเซลล์ก็บริการดีมากเลยครับตรงปกมากเลยครับถูกใจพอดีสภาพรถก็โอเคเลยครับตรงตามสเปคทุกอย่างก็เลยเลือกตัดสินใจซื้อกับ
ค่ะ
ร้านนี้เลยครับ
โอเคก็น้องมิวขอเป็นตัวแทนของ SMK แล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่เชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจในตัวของร้านเรานะคะ
ครับผม
แล้วก็เลือกออกรถกับเรา
ได้
แล้วก็ขอให้การเดินทางนะคะขับกลับปราจีนเลยนะคะทุกคน
ได้ครับ อ๋อครับผม
ก็ขอให้ พี่กิตนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง แล้วก็ขอให้รถคันนี้นะคะนำเงินนำทองนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ
ครับ ได้ครับครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ